พูดเสียงดังนิดนึง
ครับผมได้ครับ
คุณทอมไม่พูดเลยเหรอเรื่องความรักไม่พูดเลยเหรอ
ขอนิดนึงได้ไหมอะพี่ทอมข้างรักได
พูดได้
กรุบกริบไหม
อัน้ไหน
โอเค
กรุบกริบ
พี่ทำ
มัน feel
ก็
เลย
ขำๆอยู่แล้ว
เออ
เนาะ
ผมก็วัยรุ่นปกติมีความรักบ้าง
เออฉันก็อยากมีเหมือนกัน
แค่นั้นแหละครับพี่
เนอะเนอะเนอะ feel feel
มาเข้าเรื่องนะ
เอาเลย
เอาไป
ตอนนี้เป็นหนุ่มข้างรัก
เป็นหนุ่มข้างรัก
เป็นไงบ้างคะหัวใจ
อืม ถือว่าจริงๆก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ทำมานานแล้วอะครับพี่ก็ถือว่าแบบพอได้ทำแล้วมันก็
สบายใจ
ตื่นเต้นที่จะได้ทำอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้ามองผมนะยังไงก็แบบเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ใช่
มัน feel เขินไหมการลงแบบลงรูปแฟนมันเขินเขินไหมฮะ
มันเขินไหมเออ
ครับก็เขินครับ
เออเวลาคนเขาเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกไงบ้าง
อ๋อคนเข้ามาแซว
เออ
ผมคิดว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ผมมอบให้แบบเบียร์มากกว่าครับ
อืมอืม
เออ
ที่เหลือ เรื่องอื่นก็แล้วแต่เขาจะมองอะครับเขา
เออ
ยินดีผมก็ขอบคุณที่
กับ
มาถามนิดนึง
ได้เห็น
ไปปิ๊งกันยังไงเมื่อไหร่ยังไงเล่าสิ
โอ้โห
ผมก็ปกติผมก็ชวนไปกินข้าว
เออ
ชวนไปดูหนังฟังเพลงอะไรปกติ
เออ
หมายถึงว่าทัก
นะครับไปเดท
มันจะไปเจอ
ไปชวนเขาเลยเหรอคะหรือยังไงคะ
step กันตอนไหน
ใช่จริงๆเราคุยกันน้อยมากเลยนะครับ
อืมอืม
เราคุยกันในแชทอะไรเงี้ยแบบ
อืม
เพราะว่า เขาเองก็คุยไปแบบ ทีละคนอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็แบบว่า
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ยัง ไงนะเอาไปสิ
เออ
เอาใหม่สิ
เอาใหม่สิยังไงนะ
คุยทีละคนยังไงนะ
แบบ เขาก็
เขาฮอตเขาฮอต
ไม่เขาไม่ได้คุยมาทุกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่เขาหายไปเป็นพักๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เพิ่งได้มีช่วงที่คุยกันมากขึ้น
เออ
แชทคือแชทเราหนักหนักเลยไม่เขาไม่ค่อยตอบเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรเงี้ยครับใช่ ก็ผมก็เป็นสายลอยเหมือนกันนะพี่ก็
โอ้
แบบว่าอาจตอบคุยบ้างพอเขา
หรอ
เออ
ไม่ตอบก็ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเหมือนกัน
อ่า
ตอนเขาตอบมาเรารู้สึกยังไงเรากรี๊ดไหม
ใช่ ไม่ครับไม่ขนาดนั้น
เออเราแบบเราดีใจไหม
ผม ผมเพิ่งรู้จักเขาผมคิดว่าที่ผมชอบเขามากขึ้นอ่ะเพราะผมรู้จักเขามากขึ้นมากกว่า
เออ อ่า
มันไม่ใช่เพราะว่าแบบผมชอบเขาอยู่แล้ว
เออ
ได้ถามไหม
ที่ทำให้ชอบเขามากขึ้นนี่คืออะไรอะคะน่ารักยังไง
ก็ชอบที่นิสัยหรืออะไรผมคิดว่าถ้าผมเจอกับเขาก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่ได้ชอบเขาเท่านี้ก็ได้
อืม
ได้ถามเขาไหมเขาใจอ่อนให้เราตอนยังไงบ้างใจอ่อนตอนใจเขาใจอ่อนให้เรา
อะไรครับ
อะไรที่ทำให้เ
ตอนไหน
ให้เขา
ราชนะใจเขาอะไร
เป็นชนะ
ใจอ่อน
อย่างเงี้ยค่ะ
ใจอะไร
อะไรที่ทำให้เราชนะใจผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนพูดตรงๆครับ
เขา
อืม
อืม
ผมคิดว่าผมทำอะไรแย่หรือทำอะไรที่ดีผมก็ไม่ค่อยจะโกหกหรือไม่คิดจะปิดบัง
อันนี้เราคิดไปเองหรือว่าถามเขาแล้ว
ไม่ใช่
ได้ถามเขาไหมว่า ได้ถามเขาไหมว่าเออชอบฉันตรงไหนอย่างงี้
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เออ
เออ
ผมเชื่อที่ผมเป็นแบบนั้นไงแล้วถ้าเขาชอบผมมาแสดงว่าก็ถือว่าแบบสิ่งที่ผมคิดอาจจะเป็นเรื่องที่
อ่า
แล้ววันนี้เขามาด้วยนี่ใช่ปะ
ดีไปแล้ว
เป็นกำลังใจเหรอ
ใช่เขาก็มาเป็นกำลังใจให้ครับ
เออ
เออ
ใช่
อันนี้รักเป็นแฟนกันกี่เดือนแล้วอะคะ
อันนี้คุยกันมานานเท่าไหร่คะ
ครับ
เป็นแฟนกันกี่เดือนแล้ว
โอ้ไม่นานเองครับผมก็เพิ่งขอเป็นแฟนไม่นานเองครับ
มีคนบอกว่าเธอพอเปิดปุ๊บเธอคลั่งรักมากเธอว่าไงบ้าง
เออ
ก็เป็นปกตินะแค่เพราะว่าผมเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าอะไรมันก็เลยแบบว่าใช่ทุกคนก็เลยเห็นไปในแนวทางนั้นว่าแบบเอ้ยเราแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากผมคิดว่า
เออ เออ
ที่ผมแสดงออกถึงความรักเร็วเพราะว่า
เออ
ผมอ่ะ ไม่ได้ทำมานานแล้วผมคิดว่าถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะ
เออ
เต็มที่
ถ้ามันคลิกเราก็เต็มที่ไปเลยดีกว่า
แล้วท็อปทำ
แต่ว่าสาวๆเขาก็อกหักเยอะนะเพราะว่าแบบพอเธอเปิดตัวอะไรอย่างนี้
เอออกหักเป็นกระนาวเลยนะ
เออก็ใช่อ่ะพี่แต่ผมยังแบบว่ายังเด็กอยู่ผมอยากเรียนรู้ความรักตั้งแต่ยังเด็กอ่ะพี่
เออ
เออ
ดี
เออ
กับ กับคนที่มาบอกว่าแบบฉันอกหักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ก็
สาว
บอกว่าผมเชื่อว่า ถ้าแบบว่าเรื่องความรักถ้าแบบว่า คนที่อกหักถ้าเกิดว่าเขารักผมมากๆผมเชื่อว่าความรักดีๆของเขาอ่ะจะทำให้เขาได้เจอคนที่ดีของเขา
เออ โอ้
ๆเอออย่างเหมือนเราที่วันนี้เจอเบียร์แล้ว
แน่นอน เออประมาณนั้นเลยครับ
เออ
อันนี้ที่ท็อ
ไปเลย
ปอย่างเบียร์เขาเซ็กซี่อ่ะเราห่วงตรงนี้ไหม
ตัวเซ็กซี่ผมก็ห่วงครับผมเป็นห่วง
อืมอืมอืม
เออ
ผมก็
ห่วงกับห่วงมันใกล้กันนะคะ
ใกล้ใกล้ผมไม่ถึงกับห่วงมากครับไม่ถึง
เดี๋ยวพูดดีๆนะ
เออ
กับว่าเฮ้ยห้ามทำอะไรไม่ได้ผมคิดว่าเซ็กซี่แต่ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าแบบผู้ชายอะนะเวลาเขามองอะไรเงี้ยผมก็แต่ผมก็ชอบดูด้วยเหมือนกันผมว่าอะไรไม่ได้
เออเออ เออเออ กลับกันล่ะกลับกันล่ะท็อปเราก็ฮอตนะเวลาไปออกทัวร์
เออ
เออ
คอนเสิร์ตแล้ว
ใช่เพราะ
เราก็ชวน
ก็ถอด
ผมคิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราเองก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันผู้หญิงผู้ชายใครๆก็เซ็กซี่ได้ครับมัน
เสื้อ เออ เออเออ
เออ
ไม่เรื่องใช่เรื่องที่ผิด
ไม่ reaction กับเขาเวลาเราไปออกทัวร์เป็นไปแบบ โชว์บนเวทีอย่างเงี้ย
โอ้เขาก็คงไม่ได้มาห้ามหรือมาห่วงอะไรหรอกครับเขาก็รู้ต่างคนก็ต่างทำงานต่างเต็มที่ในความเป็นตัวเองครับใช่
เออเออ เออเออ
แล้วจริงเรามีห้าม อย่างรูปเซ็กซี่ที่เขาลงอะไรเนี้ย เราต้องสแกนก่อนไหม
ไม่ครับไม่
เออ
ผมก็ช่วยดูว่าเอ้ยมัน
โอเคไหม
ผมคิดว่าเซ็กซี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันไม่เท่หรือมันไม่สวยนะผมก็จะห้าม
อ่า
เออแสดงว่าอนุญาตแต่ว่าต้องมีสไตล์
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องให้มันดูดีขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออเอออ่ะล่าสุดมีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนครูเต้ยเลย
ใช่
เป็นสีสันข่าวมากตอนนั้น
ยังไงเราจะชี้แจง เรื่องนี้อย่างไรไหนเล่าสิ
จังหวะแรกที่เห็นเป็นยังไง
ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้ามันจะเหมือนหรือมันจะคล้ายผม
เออ
จริงๆไม่อยากให้คนอื่นมาโดนพาดพิงอะไรแบบนี้เลยครับเพราะว่าจริงๆมันแบบเดี๋ยวพอมันมีเรื่องมาพาดพิงเดี๋ยวเขาก็มาเปรียบเทียบอะไรกันผมแบบไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า เออ อ่ะแต่เราก็บอกเราจะออกซิงเกิลสองอยู่นะ
อ๋ออันนั้นเป็นการแซวเล่นๆแต่ก็แอบทักครูเต้ยไปแล้วครับ
เราคุยกันว่าไงทัก
เออ
<laughs> คุยกันว่าแบบเดี๋ยวอาจจะมีซิงเกิลด้วยสักเพลงนะครับครูเต้ย
คุยกันว่าไง
เออ featuring สักหนึ่งเพลงนะ
<laughs> ครับ
ครูเต้ยว่าไงเขาตอบไง
จริงๆเราเคยเจอคุณเต้ยไหม
ยังไม่เคยเจอเลยครับแต่ว่าก็ทักไปใน
อ่า
DM ครับคุยกัน
เออ
ครูเต้ยสนใจรับไหมสักเพลงหนึ่ง
โอ้เขาสนใจเขาบอกว่าได้เลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
เดี๋ยวให้มันเป็นความลับไปดีกว่าครับ
อ๋
เรื่องงาน
เออ
อ
ส่วนตัวเราว่าเราหน้าเหมือนเขาไหมคะ
ส่วนตัวเหรอครับผม
เวลาเราส่องกระจกเราว่าเราหน้าเหมือนเขาไหม
ผมคิดว่าก็คล้ายนะเพราะว่าหน้าผมมันเรียวอะไรเงี้ย
เออ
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 แต่ผมว่าจะแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้คมเท่าครูเต้ยอะไรเงี้ย
เออ
หรือแบบว่า ปากผมก็จะเบิร์นๆนิดนึงอะไรเงี้ย
เออเออ
แสดงว่าเราเห็นรูปที่เขามาเปรียบเทียบใช่ไหม
ตัวเออ
ใช่จริงๆคนหน้าคล้ายผมเยอะมากเลยนะเวลามีไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับคนก็จะแบบว่าเอ้ยเนี่ยพี่หน้าเหมือนคล้ายผมเลย
เออ
อ๋อ
ค่ะหน้าคล้ายเพื่อนผมเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็แบบเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติหน้าผมโหลอะนะ
เออหน้าคล้ายอ่านเลย
แต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนแต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนทักผิดอะไรอย่างงี้นะ
เออ เราหันมามองเลย
ไม่
ไม่เคยโดน
ค่อยโดนครับไม่โดน
แต่เห็นชัดๆตอนเขามาเทียบกันเนี่ยเนาะ
อืม ก็คล้ายครับ แต่ว่าผมก็เป็นผมแหละ แล้ว ก็อย่างที่ผมพิมพ์ไปใน IG อะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่ารู้จักตัวตนผมอะก็อาจจะมองเห็นผมไม่เหมือนใครเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
มันจะมีเพลงไอ้ด้วยชื่อเพลงใหม่นะคะหน้าอ้ายใครของ
อ๋อนะผมพิมพ์เล่นๆครับแต่อาจจะมีจริงไง
อ๋อ
ได้ครับ
เออนะ
<laughs> พิมพ์
ได้ใครเขา
เต้ยเขาสนใจจริงๆ
เออ
เออแต่ผมก็สนใจเหมือน
นะ
เอ
กันอย่าว่าแต่ครูเต้ยเลย
เดี๋ยว
อ
จะมีโอกาสทำ featuring กัน
รอโปรเจกต์พิเศษ
<laughs> ครับ
ไหมแบบทำด้วยกันเขาถามไปแล้วจอย
ถ้ามีโอกาสผมก็ทำแน่นอนครับแต่เราขอเวลาเขียนหน่อยครับขอ inspiration ก่อนจากเรื่องนี้
เออ เออ เออมีไปไหนตอนนี้มีคนเคยทักไว้ว่าเป็นครูเต้ย
โอเคไหม
ไม่มีครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
เดินห้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
เออ
อ่า
โอเคไหม
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ท็อปท็อปอยู่ก่อน
พี่ท็อป insert ก่อนลูก
ตื่นเต้นไหม